ร่างกุมารีหน้าตาน่ารักก็ปรากฏตัวว้าวทำไมน่ารักอย่างนี้นะ ฉันไม่รู้สึกกลัวเลย มนทิราจับแก้มเย็นๆของเธอ แต่มันก็ไม่ได้เย็นมากจนน่าตกใจ ทั้งสามนอนเล่นกันอยู่ด้านบน คุยเล่นกันฟังกุมารีน้อยเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับทั้งสองคนฟัง จนมนทิราหลับไหลไปในที่สุด ว้าแย่จังแม่คนนั้นหลับไปแล้วส่วนพวกหนุ่มๆที่อยู่ข้างล่างยังคงนั่งพูดคุยที่หน้ากองไฟกันอยู่นั้น คุยด้วยน้ำเสียงออแอแต่หูและประสาทสัมผัส ยังคงใช้การได้ดี เมื่อเสียงลำนำไพรและกลิ่นสาบนั้นมันลอยมากับสายลม ฆ่าข้าทำไม พวกเจ้าฆ่าข้าทำไม ลูกข้าลูกข้าพวกเขายังเด็ก ไม่มีข้าแล้วพวกเขาจะอยู่ยังไงพวกแกต้องตายพวกแกต้องตาย เสียงนั้นดูเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว ตามมาด้วยเสียงโหกหึมก่อนที่จะมีเสียงวิ่งป่าแตกมาทางนี้ นี่พวกคุณรีบขึ้นไปบนห้างกันก่อนเร็ว ไม่ต้องรอให้พูดซ้ำทั้งสามรีบไต่พระองค์ขึ้นไป แก้วรีบลงมาสมทบกับพี่ชายรอรับการโจมตีของวิญญาณแค้นนางเสือ ที่เธอสังหารเมื่อเย็นนี้ ไม่นานนักร่างของเสือสาวที่มีหน้าอกห้อยตรงเตงก็ปรากฏ มันอยู่ในร่างของมนุษย์กึ่งเสือ ดวงตาของมันแดงโชติช่วงราวกับเปลวเพลิง เมื่อแก้วเห็นมันชี้มือมาที่เธอในทันที มึงฆ่ากูพวกมึงตายเสียเถอะ นางปีศาจสมิงชี้หน้าพร้อมกับพุ่งวาบเข้ามากราที่บริกรรมคาถาอยู่ก่อนแล้ว เขาสะกดกั้นลมหายใจแล้วกระดิกนิ้วที่สอดอยู่ในกรงไก่เสียงปืนดังกึกก้องกัมปนาท ทำเอาหูแทบดับเพราะอยู่ในระยะใกล้ เสียงดังเปรียงเสียงร้องดังกรีดเสียงที่ร้องออกมานั้นมันไม่ได้เป็นเสียงของเสือแต่มันเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนของสตรีนางหนึ่ง ร่างนั้นหายวับไป ยังคงเหลือไว้เพียงควันลอยอ้อยอิง เมื่อเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติแล้วทั้งสี่จึงรีบไต่ตามลงมาเอานี่พวกนายลงมากันทำไมครับนี่จำไม่ได้แล้วหรือ ว่าถ้าอยู่บนห้างแล้ว ห้ามลงมาจนกว่าฟ้าจะสางน่ะ ใช่พวกเราลืมไปเลยตกใจจนทำอะไรไม่ถูกเลยล่ะ มนทิราว่าก่อนที่จะเข้าไปกอดแก้วไว้ ด้วยความรู้สึกผิดแก้วฉันขอโทษนะที่เป็นต้นเหตุให้เสือผีนั่นมันขู่อาฆาตแค้นเธอ ไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกค่ะ วิถีพรานกับเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา คุณมนไปพักผ่อนเถอะนะคะ ใช่แล้วจ้าแม่นาย สีไพรจะเฝ้าแม่ทั้งสองเองนะจ๊ะ เฮ้ย เด็กนี่มาจากไหนกัน นี่อย่าบอกนะว่าเป็นเด็กผีน่ะ นายผู้ชายที่นี่พูดไม่ดีเลยนะเจ้าคะ ตบปากตัวเอง10 ที ว่าแล้วพระสุธาคนที่ปากเปราะที่สุดในกลุ่ม ก็ยกมือขึ้นมาตบปากตัวเองอย่างไม่แรงนัก พอแล้วพอแล้วสีไพร เอาละนะทุกคนไม่ต้องกลัวไป นี่คือสีไพรเขาเป็นกุมารีผีเลี้ยงของแก้วเอง เธอไม่ใช่ผีน่าเกลียดและเกเร แกจะไปกับแก้วทุกที่ เพราะว่าแก้วเลี้ยงเขาไว้เป็นลูก สีไพร เจ้ากลับไปอยู่ในหอผ้าได้แล้ว ถ้าแม่ไม่เรียก ก็อย่าได้ออกมาเองไม่อย่างนั้นจะถูกทำโทษเข้าใจไหม คืนนั้นทั้งสองสาวขึ้นไปนั่งบนห้างเช่นเดิม ข้างกองไฟยังมีสี่หนุ่มและสี่ลูกหาบนอนเฝ้ากองไฟกันคนละกอง เสียงน้ำค้างหล่นกระทบพื้นดังอย่างสม่ำเสมอ เสียงแมลงยังคงกรีดปีกร้อง เสียงหมาป่าเห่าหอนอยู่ที่ไกลๆ จนกระทั่งเสียงไก่ป่าเริ่มส่งเสียงขันเจแจว เสียงนกออกไปหากิน พรานกล้าลุกขึ้นพร้อมๆกับลูกหาบ แต่ทั้งสามก็ตื่น เพราะอาการนอนไม่ค่อยสบายนัก จึงยังไม่ค่อยชิน คุณตื่นกันแล้วประเดี๋ยวให้อินสอน ต้มน้ำชงกาแฟให้กินนะครับ เอาแล้วนี่พรานจะไปไหนกัน ผมว่าจะลองเข้าไปส่องไก่ป่าดูสักหน่อยนะครับ หรือไม่ถ้าโชคดี เราอาจจะได้เก้งกวางหรือว่าหมูป่า เอามาไว้เป็นเสบียงก็ดีกันนะครับ แหม ถ้าไม่คิดจะชวนพวกเราแล้วล่ะก็ นี่มีหวังโกรธยันแก่เลยนะ องศาว่า ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันครับ ใกล้ๆนี้เอง ถ้าหาไก่ก็ต้องหาแถวต้นไผ่ แต่ถ้ามีหมูป่าแล้วก็ต้องเป็นดงกล้วยนะครับ มันชอบกินหน่อกล้วยอ่อนสุดๆเลย ว่าแล้วก็ออกเดินนำทุกคนไป นี่แก้ว แล้วพวกผู้ชายเขาไปไหนกันน่ะ อ๋อคงจะไปหาเสบียงนะคะ แหมร้ายจริงๆ ไม่ชวนพวกเราบ้างเลยนะ นี่คุณมนอยากยิงจริงๆเหรอคะ ก็ใช่นะสิ เธอพาฉันไปยิงหน่อย ว่าแต่คุณจะยิงตัวอะไรดีล่ะ ลำมั่งพอจะหาได้ไหม ว่าไงล่ะเจ้าสีไพร เอ็งเคยพอจะเห็นบ้างไหม หรือว่าพอจะหาได้หรือเปล่า แม่หมายความว่า ไม่ต้องพูดมาก ก็ได้ ว่าแต่ดูดีๆล่ะ อย่าใช้กระสุนอาคมยิง เดี๋ยวได้ไปปรโลก นี่ไม่ต้องได้กลับมาเลยนะแม่ กล่าวแล้วก็หายวับไป เอที่แก้วกับสีไพรพูดคุยกันหมายความว่ายังไงหรือ แก้วเอามือป้องปากกระซิบที่รูหูมนทิราเบาๆ ก่อนที่เธอจะทำตาโตตื่นเต้น เพียงไม่นานเสียงดังแสกสากก็ดังขึ้น พร้อมกับปรากฏร่างของสัตว์เท้ากีบ ตัวสีน้ำตาล ความยาวที่วัดจากสายตาน่าจะเกิน2 เมตร มีท้องสีขาวนวล มีขนสีขาวรอบหู ตาและคางใบหูมีขนาดที่ใหญ่ และลำคอกว้างยาวกว่ากวาง ไม่ผิดแล้วมันเป็นตัวผู้ มันคือละองนั่นเอง แต่ด้วยความซุกซนของเจ้าสีไพรจึงพามันลงมานอนหงายขาชี้ฟ้าทั้งสี่ขา เร็วสิแม่ข้าเมื่อยจะแย่อยู่แล้วนะ มนทิราหันมามองแก้วก่อนจะเอ่ยน้ำเสียงอ่อยๆแก้วเธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะไม่ยิงมันแล้วน่ะ คือว่าฉันสงสารมันดีมากค่ะคุณมน แก้วเองก็ไม่อยากจะยิงมัน หรือแม้ว่าจะเป็นสัตว์ใดก็แล้วแต่นอกจากเราจะป้องกันตัวเท่านั้นสีไพรเจ้าพามันลุกขึ้นก่อนเร็ว เมื่อเจ้าละองเขางามลุกขึ้น สองสาวก็ลูบคำตัวมันเบาๆด้วยขนอนุมือ ทำให้คนทั้งคู่ยิ้มออกมา เจ้าละองเจ้าไม่ต้องกลัวนะ ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ต่อไปนี้ขอให้เจ้ารักษาตัวรอดจากการล่าของคนและสัตว์ด้วยเทิน เหมือนกับฟังการเข้าใจน้ำใสๆคลอหน่วยตาอย่างน่าสงสารแม่ มันบอกว่าขอบคุณแม่ทั้งสองมากที่เมตตาไว้ชีวิตมัน ป่านนี้ลูกน้อยกับเมียของมันคงจะรอมาแล้วล่ะ เอ็งออกมาเถอะเจ้าสีไพรแล้วปล่อยมันไปสัตว์พวกนี้ดูน่าสงสารนัก นั่นน่ะสิเรากลับกันเถอะ สัญญานะว่าเรื่องนี้จะมีแค่เราสองคนกับหนึ่งวิญญาณเท่านั้นที่รู้ เรียกข้าผีก็ได้จ้ะแม่แก้วไม่หรอกข้าสองคนกลัวเองจะบังคับให้ตบปากเอา โถแม่ สีไพรก็แค่หยอกนายผู้ชายไปอย่างนั้นแหละเจ้าค่ะไปเรากลับกันเถอะ นั่นปะไรพ่อลุงน่าจะยิงหมูป่าได้แล้วนั่น เอ็งนี่มันแสนรู้จริงๆรีบเข้ามาในห่อผ้าเร็วแล้วทั้งหมดก็เดินทางกลับมายังที่พัก และไม่นานสี่หนุ่มก็ช่วยกันหาหมูป่าตัวขนาดหลายสิบกิโลเข้ามาในแคมป์ที่พักโอ้โหตัวใหญ่จังเลยค่ะ มนทิราว่านี่ประเดี๋ยวพี่จะไปทาเกลือให้นะ ไม่เป็นไรค่ะพี่องศาวันนี้น้องอยากกินบะหมี่นะคะเอ้าทำไมล่ะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็เปล่านะคะ พอดีว่าอากาศมันเย็นก็อยากจะซดน้ำซุปร้อนๆน่าจะดี เธอเอาไหมแก้วฉันมีมาเยอะเลยล่ะ ก็ดีเหมือนกันซดน้ำร้อนๆน่าจะสบายท้องนะคะถึงแม้ว่ากลิ่นหมูย่างมันจะยั่วน้ำลาย แต่ขอเวลาอย่างนี้เถอะขอทำใจก่อนเธอคิดในใจสองสาวกับสีไพรนางกินบะหมี่ต้มกลิ่นหอมกรุ่นกินกันอย่างอร่อยอร่อย นี่พราน วันนี้เราจะเดินทางไปถึงถ้ำผาผีกันไหม น่าจะยังหรอกครับยังไม่ถึงเพราะเราต้องค้างกันอีกคืนหนึ่งครับ วันรุ่งขึ้น น่าจะเกิดไปครึ่งวันเราถึงจะถึงนะครับ เมื่อวางแผนการเดินทางกันแล้ว ก็ออกเดินทางกันในทันที ดวงตะวันใกล้สิ้นแสงไปอีกวัน ภูเขาที่ดำทะมึนที่อยู่เบื้องหน้า มันดูแล้วลึกลับและน่ากลัว คุณกลัวไหมครับหมายถึงว่าพรุ่งนี้เราจะต้องเข้าไปในถ้ำที่พวกคุณตั้งใจจะมาแล้วจะว่าไปแล้วฉันก็ไม่ค่อยสบายใจนักหรอกนะคะ แต่ที่มาไม่ได้เพราะคาดหวังว่าเพื่อความอยากได้อยากมี แล้วถ้าอย่างนั้นพวกคุณกับพี่ชายและเพื่อนๆมาทำอะไรกันเหรอครับ มันเป็นคำสั่งของคุณย่านะคะตัวท่านให้สิ่งนี้มาเธอพูดพร้อมกับล้วงแหวนออกมา คือว่าในนั้นมันมีศพของใครบางคนที่คุณย่าบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของท่านที่ใส่ไว้ในโลงแก้ว คุณย่าสั่งให้ฉันเป็นคนสวมแหวนให้กับศพนั่นเพื่อว่าจะเป็นการถ่ายถอนบางอย่างคุณจะว่าฉันงมงายไปไหม ส่วนเรื่องขุมทรัพย์นั่นมันก็เป็นเพียงเรื่องส่วนประกอบในการมาที่นี่เท่านั้นเองเพราะครอบครัวของฉัน ถึงไม่มีสมบัติก้อนนี้ เท่าที่มีพวกฉันก็กินไม่หมดแล้วล่ะ จากที่ฟังคุณเล่ามา มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็เคารพในการตัดสินใจของนายจ้าง และผมก็รับงานมาแล้วด้วยและผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และคุณเอาสิ่งนี้ติดตัวไว้นะครับกล่าวพร้อมยื่นส่งสายสร้อยลูกประคำ ที่แขวนตะกรุดให้มนทิราแล้วก็หันหลังเดินจากไป เดี๋ยวค่ะ ฉันขอถามหน่อยได้ไหมว่าคุณทำไปเพื่ออะไร เอาไว้กลับมาก่อนผมจะตอบคำถามคุณ กล่าวจบ เขาก็เดินไปหาอินสอนและพวกลูกหาบ คืนนี้ทั้งคืนเขาจัดเวรยามกันอย่างเข้มงวดยิ่งไกลยิ่งอันตรายแต่กลับกลายเป็นว่ามันสงบเสียจนไม่น่าจะเป็น มันเงียบจนกระทั่งถึงเช้า ราวกับว่ามีบางอย่างบางสิ่งที่อันตรายรอพวกเขาอยู่อย่างนั้นเช้านี้จัดการหุงหาอาหารจนเรียบร้อยและทำเผื่อไปจนกระทั่งถึงมื้อเย็น นี่หมายให้บอกว่าตรงนี้จะมีต้นมะค่าใหญ่ปลูกเรียงรายกัน7ต้น ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ผิดแน่นะครับนั่นไง กล่าวพร้อมชี้มือไปยังต้นไม้ให้ชาวคณะเดินทางดูทุกคนดูตื่นเต้นดีใจมากเมื่อสังเกตดูดีๆก็พบกับม่านเถาวัลย์ที่ถักทอ จนปิดปากถ้ำจนกระทั่งสีไผ่เรียก แม่จ๋าแม่จ๋าพ่อลุงพ่อลุงมาทางนี้ฮะไหนวะ ถังมนทิราแก้วองศาและกล้ามายืนมุงดูกัน ไหนล่ะสีไผ่สงสัยวันนี้พวกข้าจะถูกหลอกเสียละมั้งทันใดนั้น มันกลับมีแรงดึงดูดมหาศาล เสียงร้องของสองพี่น้องกับอีกหนึ่งผีหลุดหายเข้าไปด้านใน แต่ทว่าเมื่อทุกคนวิ่งมา กลับเหลือแต่หน้าผาที่แข็งและร้อนละอุ องศาองศาพรานก้ามนมน นายกล้านายแก้ว นี่เป็นไปได้ยังไงมันหายไปได้ยังไงโอ้ยตายแล้วอย่างนี้ จะเอาไงกันต่อดีล่ะครับนาย อินสอนเอ่ยถามศิลากับพระสุธา โหยพวกเรายังมืดแปดด้านอยู่เลยครับคงต้องตั้งมั่นอยู่ที่นี่กันก่อน ไม่แน่ว่าประเดี๋ยวทั้งสี่อาจจะกลับออกมาก็ได้ส่วนทั้งสี่คนกับอีกหนึ่งผีนั่นถูกดูดมายังถ้ำแห่งหนึ่ง ไฟฉายที่คาดติดกับศีรษะ สาดส่องไปทางเบื้องหน้าทั้งสี่เดินเรียงหน้ากระดานโดยให้ทั้งสองพี่น้องอยู่ตรงกลางแล้วเดินไปอย่างระแวดระวัง แม่แก้วพ่อลุงก้า ข้าจะล่วงหน้าไปสำรวจด้านในให้นะจ๊ะ อย่านะเจ้าสีไพรไม่รู้ว่าที่นี่มันมีอะไรถ้าเกิดอันตรายกับเองขึ้นมาข้าก็ช่วยไม่ทันนะสิเข้ามาอยู่ในห่อผ้านี่มา กุมารีน้อยรับรู้ถึงความห่วงใยที่แม่ใหม่ของมันมีให้จนมันซาบซึ้งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เดินเข้ามายิ่งลึกอากาศยิ่งเย็นราวกับว่าอุณหภูมินั้นติดลบ นี่ที่นี่ที่ไหนกันทำไมมันหนาวเหลือเกิน ทั้งสี่คนหรือค้นหาเสื้อผ้ามาสวมใส่ เพื่อบรรเทาความหนาวแล้วเดินต่อไป แต่แล้วแสงไฟก็กระทบส่องสะท้อนกับอะไรบางอย่าง มันส่งแสงวิบวับ น้ำแข็งค่ะพี่องศาด้านในมันเป็นน้ำแข็ง มันช่างน่าแปลกจัง ทั้งสี่เดินเข้าไปยังแช่มช้า สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้ามันคือลานหินและมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้น นี่มนดูสิ หรือว่าที่นี่คือสิ่งที่คุณย่าบอก ทั้งสี่เดินตรงรีเข้าไปก็พบกับร่างของบุรุษ ที่อยู่ในเครื่องทรงกษัตริย์โบราณ ใบหน้ายังคงมีเลือดฝาดอยู่พรานกาจับที่ประจรดูก็ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณชีพแล้ว นี่เร็วเข้าเถอะพี่องศามนทิราล้วงเข้าไปในกระเป๋าเป้อีกครั้งเธอหยิบกล่องกำมะหยี่สีแดงออกมาพร้อมกับแผ่นไม้ที่มีขนาดเท่าฝ่ามือ เธอหยิบแหวนหัวอัญมณีสีแดงเม็ดโตเท่ากับหัวแม่โป้งนั่น สวมเข้าไปที่นิ้วมือด้านซ้าย และมันก็สวมได้อย่างพอดีพอดี เธออ่านอักขระที่ถูกจารไว้ในไม้หอมแผ่นนั้น หญิงสาวอ่านทั้งหมดไป3คาบ อย่างที่ย่าได้สั่งมา เมื่อจบคาบที่3แล้ว อักขระในแผ่นไม้ กลับเรืองขึ้นมาแล้วลอยตัวขึ้นแล้วหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายที่นอนอยู่นั้น ช่างเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ นิ้วมือนั้นค่อยๆขยับเล็กน้อย หัวคิ้วขมวดมุน ก่อนที่เปลือกตานั้นจะขยับและเปิดเปลือกตาขึ้นในที่สุด เมื่อดวงตานั้นลืมได้อย่างเต็มที่แล้วก็เผยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความรู้สึกอันหลากหลาย ทั้งดีใจและปลื้มปิติอัญญา ในที่สุดลูกก็กลับมา ท่านเป็นใคร และพูดเรื่องอะไร ข้าชื่อมนทิราไม่ใช่อัญญา และคุณย่าของข้า ก็ให้มาทำการนี้ คุณย่า นั่นก็คือคุณแม่ของพ่อท่านชื่อเจ้านางจิตติมาเมื่อครั้งเกิดเรื่องคับขันขึ้นกับอัญญาปุระบ้านเมืองรัศำรัศายจนกระทั่งมหาอุปราชชิงบัลลังก์ไปได้ปุโรหิตทราบพ่อให้เป็นแบบนี้ ท่านย่าจึงได้พาลูกหนีไปอยู่ป่าด้านนอก แล้วแม่ล่ะแม่ไปไหน แม่ของลูก ได้คบคิดและปันใจให้อุปราชจึงร่วมมือกัน แล้วนี่คงจะเป็นโอรสของพ่อใช่ไหมองค์สาราช ไปเถิดลูก กลับไปเอาสิ่งที่เป็นของเราคืนมา องค์หงสาราชลุกขึ้นแล้วเคาะศิลาอาจเป็นจังหวะ ทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดว่าจะได้เห็นก็คือศิลาอาสน์นี้กลับกลายเป็นประตูกล ทั้งหมดเดินลงบันไดตามองค์หงสราชไป เมื่อลงไปถึงข้างล่างท่านก็เคาะอีกเป็นจังหวะบันไดก็เลื่อนขึ้นไปประตูก็ปิดลง ทันใดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ ก็กระทบเข้าจมูกอย่างแรง ทั้งสี่ที่มาจากโลกภายนอกกระชับปืนในมือไว้มั่นที่นี่จะไม่มีใครเข้ามาเพราะว่ามันมีแมงมุมปีศาจ ที่มันคอยดักจับทั้งคนและสัตว์กิน จึงไม่มีใครเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ได้หรอกนะ แล้วนี่เราจะออกไปได้ยังไงล่ะคะ ก็ต้องจัดการกับมัน เมื่อรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่มันเดินเข้ามา มองออกไปหน้าถ้ำก็เห็นแสงรำไรแต่ก็เห็นมันชักใยปิดปากถ้ำไว้ดักรอเหยื่อเมื่อมันเข้ามาในระยะ10 เมตรสุดท้ายทั้งสี่ก็สาดกระสุนเข้าใส่มัน แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ ก็คือมันสามารถพ่นใยได้ไกล ใยนั้นผ่านร่างของมนทิราปืนพกสั้นของเธอกระเด็นหลุดมือไปกล้าตรงเข้าไปใช้มีดหมออันคมกริบเชือด แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเหนียวมากใช้เวลาไม่น้อยกว่าจะเฉือนเข้าได้ทีละนิด แต่ทว่าเจ้าแมงมุมยักษ์ มันก็ไต่มาด้วยความว่องไว แก้ววิ่งเข้าไปขวางไว้ไฟน่าจะช่วยได้นะไม่มีอะไร จะไม่เกรงกลัวต่ออำนาจพระเพลิง เธอส่งเตโชกสิณออกไปบังเกิดไฟลุกพรึบขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ และมันก็ได้ผล ไอ้แมงมุมยักษ์มันจึงรีบถอยไปในทันที องศายังคงลั่นกระสุนออกไป แต่ไม่ว่าจะกี่นัด กระสุนก็ไม่ระคายผิวมันเลย แก้วปล่อยต่อไฟนับร้อยออกไปจัดการ มันล้มหงายท้อง ต่อไฟลุมขบกัดจนมันสิ้นฤทธิ์ใยของมันขาดลงในทันที มนทิราเข้าโผกอดร่างผ่านก้ายังหลงลืมตัวชายหนุ่มตะลึงยืนนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะยกมือทั้งสองข้างตบไหล่เบาๆพร้อมกับเอ่ยออกมา นี่คุณปลอดภัยแล้วนะครับ ว่าแต่คุณปล่อยผมก่อนจะได้ไหม นี่อยู่ต่อหน้าพ่อของคุณประเดี๋ยวผมถูกกุดหัวเอาหรอก ขอโทษทีค่ะฉันลืมตัวน่ะ ท่านหงสราชเข้ามาประคองบุตรสาวและเดินไปทางด้านนอก เจ้าบรรดาต่อไฟก็ถูกเรียกเก็บไปเรียบร้อยแมงมุมยักษ์นอนขาชี้ไม่ไหวติ่ง แก้วจัดการเผาแยแมงมุมที่ปิดปากถ้ำใช้เวลาเพียงไม่นานทั้งหมดก็ออกมาจากถ้ำได้สำเร็จ ไปไปกันเถอะ เราไปซ่อนตัวที่หมู่บ้านพฤกษาสวรรค์กันก่อน รอยมืดค่ำก่อน แล้วเราถึงจะเข้าไปจัดการพวกมัน องค์หงสราชเดินนำทุกคนไปยังดินแดนแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยดอกไม้สีขาว ส่งกลิ่นหอมรวยริน เมื่อคนเฝ้าหน้าหมู่บ้านเห็นเข้า ก็ถึงกับเขาอ่อนทรุดกายลงในทันทีลุกขึ้นเถอะข้าไม่ใช่ผี แล้วนำข้าไปหาพ่อเฒ่าเวียงเดี๋ยวนี้เลยเพียงไม่นานก็มาถึงสถานที่ที่เป็นจุดสูงสุดของที่นี่ ข้างบนนั้นมีชายชราผิวขาวผมขาวรวบไว้ด้านหลังอย่างเรียบร้อยตัวเขาอยู่ในชุดผ้าฝ้ายสีขาวยาวกล่อมเท้า มีลูกประคำสีน้ำตาลออกแดงที่สวมใส่มันคือประคำแก้วสุริยการ เขานั่งคุกเข่าต่อหน้ารูปสลักของท่านหงสราช แล้วสวดด้วยภาษาอัญญาปุระที่คนภายนอกไม่รู้ พ่อเฒ่าเวียง ข้าขอบใจในความจงรักภักดีที่เจ้ามีให้ข้ามาโดยตลอด และข้าเองก็รับรู้ดีด้วย ทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น ชายชุดขาวที่นั่งคุกเข่าอยู่นั่นก็หันควับกลับมาทันที หอฝ่าบาท ฝ่าบาทกลับมาแล้ว ฝ่าบาทกลับมาแล้วจริงๆโอ้ ข้าพระเจ้ากับไผ่ฟ้าแห่งอัญญาปุระมีบุญยิ่งแล้ว ข้าขอบใจและซาบซึ้งในความภักดีของเจ้า แล้วนี่เจ้าชายองศาราช และเจ้าหญิงอัญญาบุตรธิดาของข้าเอง พ่อเต้าเวียงคานเข่าเข้าไปหามนทิรากับองศาทั้งสองรีบประคองบุรุษชายชราให้ลุกขึ้น พ่อเฒ่าเวียงพาคนทั้งหมด ไปยังห้องหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของรูปปั้น ในนั้นมีแท่นศิลาอาสน์ เหมือนกับเป็นที่ท้องพระโรงแต่มีเพียงขนาดเล็กกว่าหลายเท่า ทั้งหมดช่วยกันวางแผนการช่วงชิงบัลลังก์คืน ไม่ต้องมีอะไรมากหรอกนะ ข้าจะเข้าไปแบบซึ่งหน้านี่แหละ สู้กันให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย ลูกข้ากับสหายทั้งสองเขามีฝีมือมากๆข้ารับรองว่าเราจะชนะ เมื่อรับสั่งการเช่นนั้นทุกคน ก็ไม่ได้มีอะไรขัดข้อง ฝ่าบาทฝ่าบาทแย่แล้วพระเจ้าข้าแย่แล้ว โอ้ยอะไรของเจ้าวะที่ว่าแย่ ปุโรหิตเฒ่าตวัดลั่น นี่ทำไมใช่เรื่องสำคัญจริงๆแล้วล่ะก็ ขืนแกทะเลอะทลาเข้ามาแบบนี้ระวังเถอะนะหัวจะขาดเอา อุปราชเมฆาที่ขึ้นครองเมืองและอยู่ในตำแหน่งเจ้าเหนือหัวคนใหม่และยังเป็นบุตรชายคนเดียวของท่านปุโรหิตเฒ่า แต่เมื่อชายปริศนาหกคนเดินเข้ามาก็ทำเอาทุกคนหน้าซีดเผือด โดยเฉพาะนางอัศมาเจ้าพี่หงสราช ท่านยังไม่ตายและยังล้างคำสาปได้ด้วยใช่ข้ายังไม่ตายและจะมาแก้แค้นทวงทุกอย่างคืนยังไงล่ะ ในขณะที่ยังถกเถียงกันอยู่นั้น ปุโรหิตเฒ่า เป่ามนต์คาถาเป็นแสงสีเหลืองพุ่งมาอย่างร่างขององค์หงสราช แต่ก็ช้าไปกว่าสองพี่น้องที่เตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้วจึงใช้เตโชกสิณทำลายอ๋อนี่พวกเอ็งทำได้ยังไงวะ ก็เอ็งทำได้ข้าก็ทำได้สิวะ เมื่อได้รับคำตอบอย่างนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องลอบกัดอีกต่อไป การต่อสู้จึงได้เริ่มต้นขึ้นแก้วรีบไปคว้าองค์หงสราชไว้ เป็นขณะเดียวกันกับที่องศาถลั่นตัวเข้ามาเช่นกันพอเท่าเวียงกับมนทิรา และองค์หงสราชถูกกันตัวออกไป การปะทะกันระหว่างคนสองกลุ่มเป็นไปอย่างดุเดือด เมฆากระชากแขนของนางอัศมาเพื่อมาไว้เป็นตัวประกัน นี่ท่านกำลังจะทำอะไรนะ่ะ ก็ช่วยไม่ได้นี่อย่างน้อยเจ้าก็เป็นเมียมัน มันคงจะไม่ทำอะไรเองหรอก <laughs> แล้วใครบอกเจ้าว่าข้าจะไว้ชีวิตมันฆ่ามันเลย ฆ่ามันสิมือของข้าจะได้ไม่เปื้อนเลือด นี่เจ้ามันชั่วช้ามากนักเสียแรงที่ข้าทำทุกอย่างเพื่อเจ้า <laughs> ก็ช่วยไม่ได้นี่ ข้าได้บัลลังก์เจ้าก็ได้มีความสุขในขณะที่ถกเถียงกันอยู่นั้น เจ้านางอัศมาก็กระชากกิจอีกด้ามออกมาจากเอวของเมฆาทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากๆเจ้านางกระโซกกิจลงไปที่ลิ้นปี่ของเมฆาจนสุดปลายด้ามแก้วได้จังหวะวิ่งเข้าไปจับข้อมือของเมฆาที่กำลังสวนแทงเอามาไว้ได้ทัน องศาวิ่งเข้าไปดึงกิจนั้นออกมากระซวก แล้วแทงซ้ำไปอีกครั้งหนึ่งมนทิรารีบเข้ามาประคองร่างของนางอัศมาออกมา ทางด้านปุโรหิตเฒ่าเมื่อเห็นว่าเมฆากำลังจะตาย จึงรีบเข้าไปหาเพื่อจะช่วยเหลือและพาหนีไปก่อน แต่ทว่าเสียงดังเปรียงเปรียงติดกันหลายนัดเสียงปืนลูกซองแฝดในมือของพรานกาแผ่สนั่นคำรามไปทั่วท้องพระโรง ร่างนั้นผงะหงายตาเหลือกค้าง ก่อนจะขาดใจตายอยู่ไม่ไกลจากเมฆานัก เมื่อกำจัดทั้งสองได้แล้ว ทุกอย่างจึงคลี่คลายและกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ ท่านพ่อคะ เราสองพี่น้องจะขอท่านประทานอนุญาตให้ท่านแม่อย่าได้ทรงรับโทษเลยนะคะ มันเป็นคำขอที่พ่อให้ไม่ได้จริงๆนอกเสียจาก จองจำนางให้อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสวรรค์ในห้องนั้นให้เจริญสติและประพฤติธรรมจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ หม่อมฉันขอกราบประทานอภัยที่พี่ทรงเมตตา ลูกทั้งสองของแม่ แม่ขอกอดลูกสักครั้งเถิดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะไม่ได้พบกันอีกทั้งสองพี่น้องก้มลงกราบที่ตักและสวมกอดกัน พ่อเฒ่าเวียงพาตัวนางไป แล้วจัดการดูแลตามความเหมาะสม และไม่อนุญาตให้พบผู้ใดทั้งสิ้น สิ้นรับสั่งเจ้านางอาสมาก็ถูกพาตัวไป ทั้งสี่ได้ไปพักที่ห้องรับรองที่เตรียมเอาไว้